せーのでもそんなじゃダメโอ้ยเชี่ยบอดใหม่น่ากลัว ให้กูหนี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 หนีหนีแล้วโอ้โห กูวิ่งละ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  โอ้โห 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 ยังไงยังไง ยังไง โอ้ทางตัน รอด รอด โอ้โอ้โอ้ยพวกปีศาจเฮ้ยไม่ ปัดเป่าสิโอ้ยุงเต็มเลยเฮียโอ้โหโอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้ว อะไรกันวะเนี่ยโอ้โห บินบินบินหนีบินหนีบินหนี รอดรอดแล้ว เฮ้ย อะไร เฮ้ยเราล่อไปแล้วเราล่อไปแล้วเรา ล่อแล้วล่อแล้ว สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงมาได้ไงกูบินหนีกูบินหนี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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยว้าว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  แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยังไงยังไงมาชา เฮ้ยโจ๊ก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  แมว ชวไม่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  ชา มาดิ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 